สุภักดิ์ ลิขิตกุล จากสาวน้อย ผู้ชื่นชอบในภาษาอังกฤษเป็นชีวิตจิตใจ สู่ดีไซเนอร์ และนางแบบหุ่นทองคำ กระทั่งผ่านเวทีนางงามระดับโลก สู่หน้าจอเงินในฐานะนักแสดงสาวที่กำลังได้รับความนิยม แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ขณะที่เธอเพิ่งอยู่ในวงการได้เพียงหนึ่งปีเท่านั้น ด้วยความที่ต้องเข้าฉากและเล่นหนังคู่กันบ่อยๆ ความสนิทสนมจึงค่อยๆกระยบกลายเป็นความรัก แต่อนิจจา ความรักระหว่างเธอกับพระเอกหนุ่ม รูปร่างสูงโย่ง กลายเป็นรักต้องห้าม เมื่อเธอมารู้ทีหลังว่า พระเอกหนุ่มคนนี้มีภรรยามีครอบครัวอยู่ก่อนแล้ว ศักดิ์ศรีเกียรติยศและชื่อเสียงของลูกผู้หญิง เป็นสิ่งที่สาวงามอย่างเธอยึดมั่นมาโดยตลอด ด้วยความรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเอง เธอจึงตัดสินใจเลิกเล่นหนัง และหันหลังออกจากวงการอย่างทันที ทั้งๆที่ยังโด่งดังมีชื่อเสียง และกำลังเป็นที่นิยม เธอเป็นนางเอกหนังไทยที่มีหัวใจน่ากราบอีกคนของวงการ